สวัสดีครับวันนี้ผมจะไปดูบอลนะครับ เป็นของสโมสรฟุตบอลเกษมบัณฑิตนะครับ ไปดูกันนะครับว่าวันเนี้ยจะสนุกขนาดไหนครับ ไปเลยครับ ไปลุยกันเลย เย้
Wow.
พี่ว่าวันนี้รูปเกมจะเป็นยังไงบ้างครับ รูปเกมของเรา
สวัสดีครับ อยู่กับผมนายพัฒนาพิมพ์ทองครับวันนี้เราจะมาพามาชมการแข่งขันฟุตบอล BGC ครับ
อันนี้เราจะกำลังจะไปไหนนะ
ไปหาที่นั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ
โอ้
วางนี้ครับ
เบาดีครับ
นะครับมานี้ครับ
อันนี้พาไปไหนอะ
พาไปนั่งฝั่งนี้ครับ
อ๋อ
ไล่เดินไล่
<laughs> วันนี้คุณคิดว่ารูปเกมเป็นยังไง
ลูกเกมวันนี้ผมว่าเตะในบ้านเกษมน่าจะ เอาอยู่นะครับวันนี้ ผมคิดว่าสกอร์น่าจะออกมา2-0เกษมน่าจะชนะครับ เกษมฟอร์มดีด้วยช่วงเนี้ย
อืม อันนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
เป็นบริการครับบริการหน้าเหลี่ยม
<laughs> ไปเดินไปดิ
เดินไปทำไมเขาให้อยู่ตรงนี้
เร็ว
จะสัมภาษณ์
วันนี้คิดว่าเป็นยังไง
สัมภาษณ์กู
เอาไปได้เราพูดหน่อยเร็ว
ไม่เอาเดินตามทำไม
อันนั้นที่มันจะไปกินอันนั้นไก่ภูมิ
ไอเจ็กก็บอกอยู่
วันนั้นร้อนจัด ฝากไอ้ภูมิ เกษมครับเกษมสู้ๆ
ทำไมเรามานั่งฝั่งเอยูครับ
เป็นหน้าม้าครับหน้าม้า
ว่ากูก็ต้องออกเหมือนกันแหละใช่ป่ะ
ใจใครวะ
ตี 4อ่ะ
พุทธพาได้เปิด
โอ้โห วันนี้ มาชมเกม ที่มหาลัยเกษมนะครับ
พี่โนสายปอกเหรอ
เอาเว
Sing a song, sing a song.
แย่แย่
Sing a song.
จากว่าในใจ บอกอันนี้มันคือเก่งเหรอ อุ้ย บอลเสีย โอ้
ไม่ใส่คันด้วย เออดี เออได้เลย เฮ้ยเฮีย
Niggas in my grill tryna phase me.
เฮ้ยถ่ายทันอีกแล้วเฮีย
สักหน่อยมาสักหน่อย ไปเดินย่างหัวปัก
พี่ยนต์เหรอ
และนี่คือ
อ้าวถ่ายข้างในถ่าย
เอา
เฮ้ย
อุ้ยเสียว
ไปเจอที่คาเฟ่
เฮ้ยพี่น้ำเขาไปทำอะไร บีคูเลอร์
ไหนดูดิอาร์มดูดิ
ตาเหลือก
เฮ้ยจริง
เอ้ยมันชอบ
กูตั้งกล้องถ่ายไว้เงี้ย10 นาทีอะเปิด ได้ป่ะเอิร์ธตั้งไว้เงี้ย10 นาทีอะ
ครับ
มันจะแพ้แล้วไง
ใช่แล้ว
ครับ วอล์กวอล์กวอล์ก
เจ้าปวดฉี่เฉย
เป็นไงบ้างวันนี้
ง่วงนอนมาก ถ่ายบอสบ้างดิโอ้โหถ่ายกูก็เขินเป็นนะเว้ย ไม่เอา
ไทยลีก3ครับทุกโซนครับ ครับสำหรับในพรุ่งนี้ครับณสนามแห่งนี้ก็จะมีให้ชมด้วยกัน2คู่นะครับก็ขอเชิญชวนนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตและก็กองเชียร์แฟนคลับนะครับมาช่วยกันเชียร์ครับรอบรองชนะเลิศมินิฟุตบอลยูนิเวอร์ซิตี้ครับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจะพบกับมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับ ในเวลา 14 นาฬิกา
เอ๊ะมานี่สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย ส่งงานส่งงานไอ้อาร์มมันจะทำงานพูดดีๆไอ้สัตว์ถ้าพูดมีเดี๋ยวกูต่อยมึงเออ
จริงจังไหมเนี่ย
มันถ่ายเต็มเลย
ไม่เอาคนหนึ่ง
มึงถ่ายดี
คนหนึ่งไปคนเล่นเลย
ไม่มึงไปหากูทำไมห้องไอ้บอสอ่ะ
อ่ะมึงเอาไหน
ไอ้บอสมันบอกว่า
ทำไมคนเละทำไมคนเละทำไมคนเละ
เหงา
พี่เล่น
ให้สัมภาษณ์หน่อย
ผมมีเรื่องปรึกษา
อันนี้ส่งงานนี่ส่งงาน
คิดเห็นยังไงกับลูกเกมวันนี้ครับ
ไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เรื่องอะไรเงี้ย
ลูกเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ลูกเกมวันนี้ดูเหนื่อยๆไปครับ
ครับ
ก็เล่นดีเล่นดีในช่วงหนึ่งแต่ว่าพอ เล่นไปเล่นไปมันก็ลืมแทคติก
อืม
ของตัวเอง แต่ก็ดีครับที่ชนะวันนี้ถือว่า แทคติกที่สุดยอดมันจะอยู่กับทีมที่สุดยอดครับ
อืมพอใจไหมครับวันนี้ผลสกอร์
ก็ยังครับผมว่าต้องมีถึง5ลูก นะครับ ต้องมีถึง5ลูกแต่ก็โอเคครับวันนี้เราเก็บชัย
ครับ
รู้สึกยังไงกับเกมถัดไปครับ
เกมถัดไปก็หวังว่าจะดีกว่านัดนี้ครับ
โอเคครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
เรื่องเสื้อ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสกอร์ผลสกอร์
อันนี้ เป็นฝ่ายเกษมบัณฑิตชนะไปได้2-0นะครับอุ้ยเหมือนที่ผมบอกไปเลยเนี่ย
ชนะอะไรครับ
บอกตรงนั้นอ่ะเออ 2-0
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวย้อนให้ครับย้อนให้
เกษมเกษม
ไปสัมภาษณ์ไหมครับสัมภาษณ์ไหม
แมวแมวแมวไม่สัมภาษณ์ครับ ครับสัมภาษณ์คุณบอสคุณบอส
ครับวันนี้รู้สึกเป็นไงครับ
อย่าถามกู
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
นี่ถามเอิร์ธ
เอา
เออ
นักศึกษาทุกท่านนะครับแล้วก็
สามแต้มครับ
กองเชียร์ที่ติดตามมาถึงขอบคุณครับ
ไหนบอล
ไปฟ้องใจปืนลั่น วันนี้เป็นไงบ้างครับ สามแต้มในบ้าน
อย่างวะ อย่างวะบอส
เป็นไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกมันดีครับ
ครับ
ครับ
แล้วมีอะไรติชมไหมครับ
ไม่ครับ ไม่จะตีชมมือ มึงถ่ายทำไมครับ
เอาครับ
ผมพาไปเจอใครคนหนึ่งครับ
พูดใหม่ดิพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
อันนี้ เดี๋ยวผมพาไปเจอใครคนหนึ่งครับ วิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเร็วเร็ว มานี่มานี่ มานี่ครับ มานี่มานี่มานี่ คนนี้ครับ
ฟิล์มครับพี่
แนะนำชื่อจริงด้วยครับ
พุทธิชัยครับพี่
แล้วก็อธิบายครับว่าวันนี้รูปแบบเกมยังไงบ้างครับ
รูปแบบเกมเป็นแนวนอนครับพี่
แนวนอน
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับพี่
อ๋อ แล้วลูกบอลเป็นแนวไหน
ลูกบอลเป็นแนวกลมครับพี่เป็นวงกลม
แล้วขาวไหม
โอ้จั๊วเลยครับพี่ เธอครับ เธอ ครับ
Nice. จบนำเสนอครับ เดี๋ยว
เย้ส่งงานด้วย
เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อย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 ที่สุด
เจ้าเป็นไงบ้างพี่วันนี้ จริงเหรอ
เหนื่อยที่สุดโอ้เหนื่อยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่อายเขาพอแล้ว
ไปวันนี้เป็นไงบ้าง
เออโคตรเหนื่อย
พอใจผลงานตัวเองไหมพี่วันนี้
ก็มีบ้างนะครับ วันนี้อาจจะเล่นไม่ค่อยดีแต่พรุ่งนี้แก้ไขใหม่ครับ
เจอกันครับเจอกันครับ โทมัส
ครับผม
you feeling win win
I feel good นะ
bye bye bye
No,
bye
I
ใช่